นะคะ วันนี้กันจะมาสอนในเรื่องของการตัดแต่งรูปภาพนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะตัดแต่งรูปภาพเนี่ย เราก็จะต้องมาดูว่าเราจะต้องใช้แอปไหนบ้างนะคะ ในการแต่งรูปภาพเนาะ ก็เผื่อตรงนี้ก็จะได้ช่วยๆกันนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเข้าไปก็คือเข้าไปใน Play Store นะคะ ก็คือเข้าเข้าไปในแอปนี้นะคะ ที่เรียกว่า Play Store เนาะ เราจะกดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องพิมพ์นะคะ เขาเรียกว่าพิมพ์สิ่งที่เราจะเข้าไปหาแอปนะคะ แล้วก็แอปที่เราจะโหลดมาเรียกว่านะคะ แอป remuve นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูแล้วก็กดกดตามนะคะ สะกดก็คือ R E M O V E จุดแล้วก็ B G นะคะ เดี๋ยวน้องกันให้ดูเนาะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ก็คือแอปนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือแอปนี้นะคะ ที่เราจะโหลดเข้ามาเนาะ พอเราโหลดเข้ามาได้แล้วนะคะ เป็น เป็นแอปที่แบบเป็นเหมือนกระดาษสีดำๆอะเนาะ แอปนี้นะคะ เขา เขาจะใช้ในเรื่องของการตัดพื้นหลังออก อย่างเช่นนะคะ เราอยากได้รูป ตัวเราจะทำโปรโมทหรือสินค้านะคะ เราอยากได้สินค้าอย่างเดียวไม่เอาพื้นหลังนะคะ ก็จะใช้แอปนี้นะคะ remuve นะคะ ก็นี่ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะให้ดูให้ดูนะคะ อ่า แล้วก็ดูว่าเขาสะกดยังไงนะ มันมีตัวบังอยู่ อ่ะ กดเข้าไปนะคะ วิธีใช้กดเข้าไปนะคะ ในแอปนี้นะคะ พอกดเข้าไปในแอปนี้เนี่ย เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือดาวน์โหลดเนาะ อันนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปในนี้เลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บนะ แล้วก็กดเข้าไปในแกลเลอรี่นะคะ ในแกลเลอรี่ที่เราจะต้องใช้ก็คือตรงนี้นะคะ แกลเลอรี่เนาะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ เพื่อที่จะไปหารูปที่เราจะเอามาตัดพื้นหลังออกนะคะ เดี๋ยวกันเลือกให้ดูนะคะ ทีนี้ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าพื้นหลังอ่ะ มันเป็นสีขาวก็จริงนะคะ แต่เราอะเวลาเราเอาไปแต่งในรูปของเราเนี่ย มันก็ยังมีพื้นหลังสีขาวอยู่เนาะ เราจะเอาแค่ขวดมันนะ เอาแค่ขวดอย่างเดียวนะคะ เราก็จะโหลดขวดน้ำยาล้างรถมานะคะ พอเราเอาภาพมาใส่แล้วนะคะ เราก็จะมากดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ดาวน์โหลด ต้องกดดาวน์โหลดก่อนปุ๊บนะคะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เรากดเพียงครั้งเดียว อ่า เพียงครั้งเดียว เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปสีดำแบบนี้ แสดงว่าได้ตัดไปแล้วนะ ทีนี้พอได้รูปแบบนี้มาเราถอยนะคะ ถอยไปเลยนะคะ อ่ะ ถอยเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดกากบาทนะคะ เพื่อนๆ กดกากบาทตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอารูปใหม่เข้ามาอีกนะคะ เราต้องต้องตัดองค์ประกอบก่อนนะ วางแผนก่อนว่าเราจะเอารูปไหนเนี่ยไปตัดต่อนะคะอ่ะมาดูรูปที่สองนะคะ ที่กันจะทำให้ดูอีกรูปหนึ่งเนาะอ่ะดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้นะคะ รูปขวดขวด ขวดน้ำยาล้างรถจะไปอยู่ในแกลเลอรี่เราแล้วนะ เราก็สามารถเอามาใช้ได้เลย อ่ะเราจะโหลดอีกรูปหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เลือกก่อน อ่ะ รูปนี่ รูปน้องกันใส่เสื้อสีดำแล้วก็ใส่ต่างหูนะคะ อ่ะ กดเข้าไปนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม พอดาวน์โหลดรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาจะตัดพื้นหลังออกนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดนะคะปึ๊บ เพียงครั้งเดียว นี่นะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ พื้นหลังหายไปหมดแล้ว เราก็ถอยนะ กดถอยนะคะ พอได้รูปเสร็จแล้วก็ถอย แล้วก็กดกากบาทออกนะคะ เราก็จะได้สองรูป เดี๋ยวไปดูซิว่ามีจริงไหมอ่ะ ถอยนะคะ ไปดูที่แกลเลอรี่นะคะ อ่ะ กดไปที่แกลเลอรี่เลยปึ๊บ เห็นไหมคะ ก็จะมีสองรูปนะคะที่เราได้มาแล้ว โอเคไหมคะ อันนี้คือวิธีตัดตัดพื้นหลังออกนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราเนี่ยตัดพื้นหลังออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราเอาไปใส่หรือเอาไปแต่ง มันก็จะเห็นแค่ขวดวิตามินซี เห็นแค่ขวดน้ำยาล้างรถ แล้วก็รูปเราเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือ remuve นะคะ ใช้แบบนี้เลย โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่อยๆเรียนไปฟึบ